ละถาด100 บาท ถ้าปนละถาด ถาดเท่าไหร่ 20,000
20,000
40
มันบ่หลาย
นี่มันบ่หลาย
ไปแง่เอาเองก็ได้ แง่มึง แง่มึงนี่ ฮังน้อยๆ นี่
มีแต่แม่มด มันบ่มี เออ บ่มีไข่ มันน้อย
ไปซื้อกินเอาดีกว่า <laughs> บ่คือ บ่คือ พวกอยากได้หยัง หึ สี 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 โอ้ อยากได้หยังก็สีเอา สีเอา <laughs> อยากได้หยังก็สีเอา สีเอา
บ่แม่นหรอกนะ
ออกน้ำ ป๊าด ก็หน่วยใหญ่แท้ หน่วยละ 20 บ่
20,000
คือเฮามาซื้อซิมแล้วเฮาใส่เปิดได้เลยแม่นบ่ เดี๋ยวนี้มันต้องลงทะเบียนแม่นบ่
แม่น
อ๋อ อันนี้เรื่องจริงวะเนี่ย
แม่น เรื่องจริง
บ่
ประวัติศาสตร์
อ๋อ
ติดไว้เลย พวกจักรพรรดิฝรั่งฆ่าเด็กน้อยแหละ แม่มา
ไข่มดแดง
อันนี้ก็ของป่า อุ้ย แต่ว่าบ่มีของป่าเลยว่ะ ขายแต่น้ำกับมะฮุ่ง ไปเบิ่งตลาดข้างหน้า มันจะมีอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังมีอีกสี่ตลาด ตลาดแคมทางเนาะ ยามฝน ยามฝนเพิ่นก็จะมีของมาขายหลายหลายแม่ หน่อไม้ หอย ปู ปลา กบ เขียด ข้าว หยังก็ซี้นะ อาหารยามฝนหลายหลาย ตรงบ่
ไปถามมันก่อน เขาสั่งมันสิได้ให้เขาบ่
อ๋อ ผ่านมาสองสามบ่อนแล้ว แต่ไม่มี บ่แม่นบ่มีไข่มดแดงนะพี่น้อง บ่มีคนมาขายหั่นนะ
ถามเพิ่น เพิ่นสิเข้ามา บ่แม่นเพิ่นไปแหย่อยู่บ่ช่วงนี้
สวยๆ เพิ่นนะ อุ้ย ที่มีอยู่ อุ้ย เต็มเลย โอ้ เหนื่อยปะ ไข่ใหญ่อยู่เด้อล่ะ นี่นี่ มีแม่มันอีก
บ่ได้ปนเลย
ถาดเท่าไหร่
50
ฮะ
ตัวปนแบบนี้ละถาด 20
อ๋อ บ่ได้ปนละถาด 100 บาท ถ้าปนละถาด ถาดเท่าไหร่ 20,000
20,000
40 บาท
เนี่ย
นี่ อันนี้ 40 อันนี้ 100 บาท มีน้อยนะ
หลายบ่ หลายบ่ ลองคลิกๆ มึงดู ลองคลิกๆ มึง
หลายอยู่มั้ง เดี๋ยวจะมันหนาอยู่เลยล่ะ
เอามือจิ้มๆ มึง
นี่
หนาอยู่
หนาอยู่ ไข่
เอา ถ้าเจ้าคือบ่หลาย มันสิออกมาช่วงใด ช่วงแลงบ่ ช่วงค่ำๆ มีอีกบ่
ตอนค่ำๆ เพิ่นมาขายอีกบ่
อ๋อ
หรือว่าเบิดเท่านี้บ่
ช่วงนี้แหละ
อ๋อ
ค่ำมันก็บ่มีแหละ นี่ก็เจ้าหามาแล้วก็เจ้า
มาขาย ประมาณ
เอาบ่
10 โมง 11 โมง 12 โมงนี่ก็มา
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว น้องเบิ่งขากลับบ่ขากลับคือเพราะว่าเราสิได้ไปอันยมราชเอเดไปเบิ่งอยู่ตลาดวัดโพ
บอกว่าสัตว์ป่านี่
ไป
ไป
ตาเราออกไปเลยพูดชีกระทะเลยนะ
มือขากลับเนาะขากลับสิลงมาเบิ่งใหม่
มาขากลับกันไป ไปเมืองใหม่ มันบ่หลาย
นี่มันบ่หลายทางมากก็
ไปแง่เอาเองก็ได้มั้งไป
บ่มี แล้วเราก็มาถึงมหาไซนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นทางไป นากาย อันยมราชนากายเนาะแสดงเวียดไปลักซาว แต่ว่าทางนี้จะเป็นทางเข้าไปในมหาไซเข้าไปโรงงานซีมัง เข้าไปทางบ้านค่อยก็เข้าไปทางนี้ <laughs> เบิ่งทาง <laughs> กะลุกกะลิกแน่หน่อยหนึ่งเด้อ
ไปฮอดสองค้อนแม่นบ่นี่
FC ฮะ
ไปสองค้อนได้บ่
สองคอนสวรรณเขตบอกแม่นไปได้ไปทางนี้มันสิซอสอันป้าหนามแหมป้าหนามไส้บัวทองบัวลำพาหรือว่าออกไป
แม่น
อันสวรรค์นะออกไปสวรรณเขตก็ไปทางนี้ได้ ไปเข้าป้าหนามทางที่เลี้ยวไปเองมันจะมีทางลัดไป
โอ้ยมันคือบ่ล่ะเว้ย
ตำมางิ้วให้กิน
มาฮอดบ้านแล้วครับ ลูกสาวไว้เขาไกลได้แหลกๆ <laughs> ลูกสาวเตือน นี่ตรงเฮือนนี่มีบักงิ้ว
มักงิ้วพี่น้องตำมักงิ้วใส่หมดแดงเดี๋ยวสิไปแย่มดแดงมาแล้วสิตำมักงิ้วให้กินแซ่บแซ่บแม้ตอนสมัยยังน้อย
อืม ไปรอตลาดลองหันมดแดงไข่มดแดงบ่ค่อยปานใดเนาะ
มดแดงบ่หลายแล้วมันก็แพงพร้อมเลย
บ่หลาย แพงพร้อมแง่เองดีกว่า หมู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  ไป ไป ไปบ่ ไปบ่ไปนำพ่อบ่ ไป เฮ้ย
ไปจ้า
บาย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 
จุบแล้วจุบแล้วจุบแล้ว
บายบายโอ้เดี๋ยวว่ามดสิกัดมดสิกัด
อันต้นหมากกระถินต้นนี้
โอ้นี่ว่าที่ว่ากินเนี่ยนั่นน่ะ
แม่นคันว่ายามกินส้มนี่นั่งเต็มกันว่าเอาหมากกระถินตัวนี้เราไปกินเฮ้ยว่ามันตายแล้วนี่
มันกินหลายก็จะเจ็บ
คนกินแล้วมันจะตาย
ใส่เฮาออกไปใส่นี่บ่
ไปทางนี้
หมองเฮาไปเคยไปหาเห็ดเนาะ
แม่น
อันนี้เฮือนนี่มีคนอยู่บ่นี่
บ่มีเพิ่นย้ายไปอยู่หลักหกแล้ว
อืมโอ้นี่เด้ออกป่านี่ดีกว่า ใกล้บ้านเลยบ่ได้ไปไกลได้ไปแงะไข่มดแดง แง่มึงแง่มึงนี่ห้างนี่น้อยนี่
มีแต่แม่มดมันบ่มี
ลองมา
<laughs> บ่มีไข่มันน้อยเฮียมันต้องหางใหญ่ซ้ำอันนี้ซ้ำคู่นี่ซ้ำอันนี้นะ
เออเขาว่าเขาให้มึงอันนั้นมัน มึงอันขาวๆมัน
ไอ้วีมันหากระเฮ็ดหันดิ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  มันหากระเฮ็ดน่ะให้บ่มีแต่ไข่มีแต่อันแม่มัน
เอาลงมามึงเอาลงมามึง นั่นน่ะฮัก
เฮ้ยอย่า มีแต่แม่มันน่ะ
<laughs> ใส่ โอ้แม่นอีหลี <laughs> เมียมันจะอยู่เมืองไทยก็บ่มีแล้วไปห้างใหญ่วะ
เดี๋ยวค่อยไปหาเบิ่งทางใหญ่มัน
ห้างใหญ่มีแต่ต้นมีแต่อยู่สูงๆว่ะ เฮ้ย เสียงหยัง นกอีหยัง มีสนี่บ่นี่ มีลิงบ่
บ่มีบ่มี
ฮะ
บ่มี
ปลาที่เมืองลาวครับ ปลาเก็บเห็ด ปลาหาหน่อไม้กระแส
บ่แปลกเลยที่ขายแพง มันมีอยู่แต่ว่ามันอยู่สูง
พูดนะ
เขาต้องได้ขึ้นไป แหย่อยู่เทิงพุ่นละแหย่แล้วก็ต้องได้โยนลงมาให้คนทางใต้ดึงออก ไปถอกใส่กระด้งพัดเขย่าเขย่าเอาแม่มัน
บ้านนี้ผู้อยู่ทางเรื่องหมดสิบ่ก้อยบ่
พวกที่จะทำกับบืนลงมาแล้วเนาะบอกกับที่กับเขาอันเขาแหย่เนาะเขาแหย่แล้วเขาก็จะตัดหั่นนะ
เอาหมดแดงบ่หมดแดงบ่
ใช่ เดี๋ยวเห็นบ่ มดแดง
บ่เขาใส่อันไหนเขาใส่แป้งในขาเขา
ใส่อยู่ใส่มันก็กัดบ่ได้ดอกมันก็กัดอยู่
ว้าเพิ่นน่ะป้ายเดียวเดียวเพิ่นน่ะโอ้ยไปซื้อกินเอาดีกว่า
แต่มันก็บ่ได้กัด
<laughs> บ่คือบ่คือ ซื้อบักแตงโมครับ นี่บ่หน่วยใหญ่เท่าใด
30 60 บาท
30 60 บาทถ้าหน่วยน้อยนี่
110 บาท
40 มีข้าว
20
มักส้มเขียวหวานนี่เท่าใดเนี่ย
บ่แม่นหรอกนะ
หกน้ำ <laughs> ป๊อดก็หน่วยใหญ่เลย
สาลี
หน่วยละ20บ่
20,000
40 บาท โอ้ยไร อันนั้นยังบ่ถือคือซ้ำคนไทยไร
<laughs>
อันนี้เด้บักซาลี่นี่เด้
หมักม่วง
ถุง10,000
10,000ถุง20 บาท
ลูกกินสาลีบ่
ลูกกินยัง
ใช่เอาหยังเอาหยัง
สี่สี่สี่ อยากได้หยังก็สี่สี่สี่
สีเลยเอาหยัง กินหยัง กินสาลี <laughs> โอ้ย
สาลีกินเป็นติ เอาสาลีสาลี
สาลีบ่
เอาหน่วยใหญ่ๆ
ใจดีใจดี
เอาหน่วยนี้บ่
เลยวะ
ฮะ
เอาหน่วยนี้บ่
เอาหน่วยใหญ่ๆเลยวะ
คิดว่าหน่วยใดสิผ่านเนาะ
โอ้ผ่านเบิด
ผ่านเบิด
ผ่าน
คัน
แม่
เบิด
บักโมแล้วค่อยหับ
กินเอง
ส่วนมากบักโม่มันใจขาดเนาะ
ประกันแล้วผ่านเบิด
บ่อัน
เอออันนั้นกับมันสุกหลายแล้วใจมันสิขาด
เอามาไว้ดุดแล้วมันสิค่ะ
เออใส่มันขาด นั่นล่ะ
เออ
ซื้อกินน้ำขางทางมันสิเป็นจังซั่นเนาะ
แม่นอันนี้แม่ก็บ่ฮู้แต่ว่าจูแม่กินแล้วบ่ทันเป็นหยัง
จ้า
ไปแง่ไข่มดแดงผู้ใดไปแง่ไข่มดแดงมาขายเนี่ย
โอ้ยอมคันว่าเรือไข่บ่แดง
โอ้ยอมเลย
มันเป็นจังใด
มันเจ็บมันบ่มี
ไข่เท่าใดก็แม่นบ่เอา
ฮะ
บ่เอายอม
มันบ่มี
มันบ่มี
แม่น
มันมีใช่มันมี
มันมีแต่ที่เฮาหังเฮ็ดบ่เป็น
ถ้าผู้ไปแย่นี่แย่บ่ได้
เฮาเฮ็ดบ่เอาบ่เป็นมัน
พากันเข้าไปในป่าบางหันมันอยู่สูงสูงเด้
เออแม่นแหละเฮา
จ้า
สูงแม่มันกัดอีก
ยังเอาบ่ถึง
แม่
แม่มันกัดอีก
ไม่ลูกแม่
เออเอามันบ่ทัน
โอ้ยบ่คุ้มเนาะ
ไข่เท่าใด
เอา
มาให้แม่
ค่อย
มัน
มาให้แม่จ่ายเงินให้มา
ก็บ่เอาค่อยไปแย่ไข่บ่แดงโลเท่าใดค่อยก็บ่ไปแย่
เออ
มาลงมา
มันขายได้ขาด
โอ้หายากอยู่ครับ
จ่ายเงินจ่ายเงิน
คันซื้อหมูมาแล้วแม่นได้บางเทื่อกะ
หายาก ไปเอาจ่ายเงินไป ซื้อแตงโมครับซื้อแตงโมให้ลูก
อันนี้15 แล้วอันนี้10บ่
แม่นแหละ25,000ลูก
25,000พอดีเลย
จ่ายเงินแล้ว
ขอบใจขอบใจ ผู้สาวน้อย
ถือเอา
<laughs> ซื้อเอาไปลูกไหม
ไปได้แล้วได้กินแล้วหมักสาลีแล้ว
ซื้อเอาเลยเลย จ้า
กินหมักสาลีแล้วหนักเลยหนักเลย
จ้า
ใจเด้อผู้สาวน้อยเด้อ
ไปเอา ไป
ไปลูกไป จะกินหยัง
ช่วงมีเวลาอยู่กับลูกครับวีคอยู่กับลูกให้คุ้มเลย
ทาที่กันแล้ว
พาลูกมาซื้อขนม
<laughs>
บ่ได้เอากราบน้ำดอก
บ่ใช้ลูกสิกินหยัง
ยายละตน มันฮ้อน ไป
ใส่ขนมเดี๋ยว
ใส่ซื้อหยังเนี่ย มาเมืองครับร้านมินิมาร์ทที่ลาวมีหยังขายเนี่ย ราคาสิแตกต่างกันกับอยู่ไทยบ่
เอาขนมดีกว่า
เอาหยังจ๊ะ
ใช่ <laughs> สีเลย
ใส่สีเลย สีเลยใส่มาสีเอาเลยสีเอาอันใดฮะ
ลูกสาวตัวใดสีเอาเลยเลย
จ้าจ้ายังจ้ายัง
จ้าจ้ากองก่อนจ้ากองก่อน
จ้าจ้าจ้ากองจ้า
<laughs> บ่สนสีอย่างเดียว
เอาหยังเอาหยัง เอาหยังลูกสาวครับลูกสาว
ขนม
อยู่นี่เด้สัญชาติลาวนำ
เอาขนมนี้เนาะ
ให้พ่อใหญ่เอามาไว้นำพ่อใหญ่พ่อใหญ่มาลักขึ้นสัญชาติแต่ยามใดบ่นี่ ปกติสิเป็นสัญชาติไทยเด้
<laughs> จับ เอาเนาะเอาขนมนี้เนาะลูกเนาะ เอาอะไรอีก
บ่ปาก เฮาก็มีขายคือกันตัวนี้กับเมืองไทย เอาแป้งน้อยก็มีเท่าไหร่10 บาท
10,000
เอาคือมีแว่นพร้อม
มีแหวนผอมอุ้ยเอาบ่ลูก
<laughs> โอ้ยดีกว่าอยู่ไทยอีกเอาปะ
เอาบ่ใส่แหวนบ่
โอ้
เอาบ่
เพื่อนก็ ใช่ว่า แต่ก่อนนี่เคยเข้าลาวนี่คือเฮามาซื้อซิมแล้วเฮาใช้เปิดได้เลยแม่นบ่เดี๋ยวนี้มันต้องลงทะเบียนแม่นบ่
แม่น ต้องได้ถืออันพาสปอร์ตมา
อ๋อ โอ้
ลาวก็ถือสำมะโนครัวไปจัง
จั่งสิเปิดได้
ขนาดเขาเป็นคนลาวเบอร์เขาหักแล้ว
เขาตัดเบอร์แล้ว
เขาล็อกเบอร์แล้ว
บ่ลงทะเบียนมันต้องลงทะเบียนเอาง่ายๆ
โดยต้องได้ลงทะเบียนแล้วเฮ็ดหยังกัน
โอ
อยู่ในสาย้ตา เฮ็ดหยังกันต้องอยู่ในสายตา
อยู่ในสายตา ข้อมูลต้องเข้า
อันนี้คือ
เอ้ยกินนะกินนะกินนะ กิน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  อยากได้นี่ดูดมั้งดูหลอดมั้ง ดูหลอดดูหลอด ดูดู
มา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  มามา
ดูได้อยู่บ้านนี่แย่งดูเลยได้นี่
หลอดใหญ่มันคือหลอดอันยี่โล
หลอดมันใหญ่วะ ลูกอยากได้หยังฮะ สีสีสีโอ้อยากได้หยังก็สีเอาสีเอา
สี
<laughs> อยากได้หยังก็สีเอาสีเอา เออ ฮะ
ใส่มันบ่แม่นแนวกิน้
โอ ย้อนแสงย้อนแสงถ่ายสวยๆหน่อยจ้า
จ้า
ใช่สีแล้วสีแล้ว เอออยากได้หยังก็สีเอาสีเอา เป็นข้าวเปียก
เป็นข้าวเปียก
ผักเงิน ผักอันนี้สิหลายเนาะ
ข้าวหอมลาบ
อันนี้โหระพาแม่นบ่
นี่แหละ
หอมดีนะ
โหระพาบ่คืออยู่ไทยได้อยู่ไทยเขามัดเหรอ
หอมดี
อยู่ลาว
มีไฟมาก็จะเด็ดย้อนเลย
ซื้อของฝากครับซื้อของฝาก โอ้กะหล่ำงามเลย เห็นหมองถ้าจะปลูกเป็นเบอร์มึงบอกเขาปลูกกะหล่ำกันปะ
บ่เท่านี้บ่
เอาไปใส่ห้าบ่
ขากลับครับพอดีบ้านหยังนี่บ้านหลักหกเนาะ
อ๋อบ้าน หลักเก้า
หลักเก้า โอ้คนปลูกกะหล่ำไหมคนปลูกผักไปพาเขาไปเมืองปะ เมืองจะเข้าปะ อ๋อเป็นไง มีผักมีบักทั่วพร้อมไหม กะหล่ำบ่เนี่ย
เอาบักถั่วนั่งด้วยค่ะ
บ่ได้เข้าไปดอกครับเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ไหม ถ่ายอยู่นี่ก็พอโอ้หัวมันเป็นหัวงามเนาะ ป๊าดเนี่ยมันใกล้ๆเอา เจ้าของเพิ่นบ่อยู่มีเจ้าของทั้งผู้กับปลาซาลี่อีก สุดยอดสุดยอด คืนรถเรียบร้อยครับมาถึง เกือบฮอดหน้าด่านต้องย่างไปอีกประมาณโลนึงเนาะ
แม่น
ตรงห้านเช่ารถนี่ตรงอิหยังตัวนี้มันสิเป็นอิหยัง
เสาหลักเมือง
เสาหลักเมือง ใช่สิว่าเป็นบ่อน้ำพุบ่ออิหยัง
นี่อันนี้เลยเป็นบ่อได้ไม่มีผาอยู่มาเบิ่งนี่ล่ะ
นี่บ่ บ่
แม่นอันนี้ผา
อ๋อมันบ่คือสิเห็น สรุปแล้ว คือเฮาบ่ได้เสียหยังอีกเนาะ
บ่ได้เสียหยัง
ค่าเช่ารถ600
แม่นค่ะเช่ารถ600
เติมน้ำมัน100
เฮ้ยเติมน้ำมัน แม่นเติมน้ำมัน100
100สบาย
55
เป็น700เป็น700ถ้ามันเหมารถก็อยู่ประมาณ 2,000 โอ้บ่ได้รอใส่ดอกครับมัน จังได๋ล่ะไปก็อยากอยู่นำลูกเนาะ มดแดงก็หายากแต่ก่อนก็ว่ามันแต่ก่อนมันมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้ว เพิ่นว่าแต่ก่อนมันหลายไปเดี๋ยวนี้โอ้ยขากลับบ่มีฮอดไข่มดแดง
บ่มีแล้วเนาะ
หายาก
มันมีขายร้านเดียวนึงเดี๋ยวมีขายบนเดียวนึงผัดช่วงนี้ผัดคนเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะคนก็ซื้อเนาะคนมางาน
เพิ่นไปบุญนำแน่ล่ะ
แล้วคนไปแง่บ่หลาย ก็เลยขายแพง คนไปเที่ยวบุญ
คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ครับพามา มอง มาเล่า นะ
เข้าไปอันเอาเอกสาร
ไปเดี๋ยวจะได้กลับไทยแล้วครับ อันนี้เพิ่นว่ามันเป็นหยังก็มาเว้าให้ฟังดู เป็นศาลหลักเมืองอ๋อ ศาลหลักเมือง
แม่นแต่ก่อนมันเป็นน้ำสร้างเป็นแบบ
นี่สร้างเนี่ย
แม่นเด้ในหูพระเพิ่นก็มี แต่ก็คนอีหยังคนฝรั่งบอกคนฝรั่งเข้ามาอันฮุกฮานหั่นนะเข้ามาฮุกฮานก็จับเล็กน้อยจับแม่ลูกอ่อนจับหยังก็ทิ่มลงในน้ำสร้างนี่
นี่
แม่นแล้วเฮ็ดให้น้ำมันเป็นสีแดงจนมืดเลย
อ๋อเนี่ยในรูปเนี่ย
แม่น
เอาไปเขาไปถ่ายไกลๆได้อยู่มั้ง
บ่ฮู้ <laughs> ได้อยู่มั้งมันก็บ่ได้เป็นหยังเนาะมันโดนแล้ว
โอ้เดี๋ยว บ้านนี้ยี่นี่เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นศาลหลักเมือง
แม่นศาลหลักเมืองเพิ่นก็ออกเพิ่นก็ปรับแต่ง
เข้าไปได้กัน อุ้ย เป็นตาย้านเนี่ย โอ้อันนี้มันมีเป็นเพิ่นถมเหรอตัวนี้มันมีแต่
แม่
เออมันถมแล้วนี่ได้ประวัติ
เงิน อ๋อ
เด็กน้อยไทยตัวนี้เลย เออไทยวิดีโอตอนนั้นเลย
อืมพวก จัก พวกจัก อืม อันนี้เรื่องจริงวะเนี่ย
แม่เรื่องจริง
บ่
ประวัติศาสตร์
อ๋อ
ติดไว้เลย พวกจักรพรรดิฝรั่งฆ่าเด็กน้อยและแม่ม่านทิ่มลงน้ำสางในวันที่21มีนา1946
อื
นี่เพิ่นก็เขียนไว้เป็นประวัติศาสตร์หั้นนะ
ม อืม
ไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งแบบต่อๆไปหั้นนะ
โอ
ประวัติศาสตร์ชาวเมืองท่าแขก
้ อ๋อ
เฮ็ดเป็นเสาหลักเมืองไว้
ไปครับไปกลับละบาดนี้ เมื่อประเทศลาวสิ ประมาณนี้เดี๋ยวสิมาใหม่อยู่มีโอกาส
<laughs> มีประวัติศาสตร์หลายอยู่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่หั้นอยู่นี่
เออ
<chuckles>
รอบนี้มันจั่งใดดอกเนาะมันบ่ได้เตรียมตัวปานใดเนาะ
แม่นเช่ารถก็บ่รู้เนาะ
ว่ามันจั่งใด
มาสวยมันก็เลยแบบ ได้รถแพง
บ่มีรถจักใจว่ามันบ่มีรถนี่ล่ะ
<chuckles> อืมคัน
บาดนี้มา เฉพาะเสียเวลาที่ว่าบ่มีรถอ้ออันนี้เด้เพิ่นเฮ็ดหยังซั้นนี่
เพิ่นซ้อมฟ้อนบ่
บ่ เอาไปเบิ่งไปเบิ่งไป อืม
นักเรียนซ้อมฟ้อน
อันนี้มันเป็นลานหยังนี่
ก็เป็นเดินอันนี้แหละเดินให้คนมานั่งเล่นนั่งแหลน
อืม
มาฟ้อนซ้อมฟ้อนนี่แหละ
ขากลับนี่คิดฮอดลูกพ่อ
คิดฮอด
<laughs> เหงาๆแล้วครับเหงาๆไปเห็นลูกก็ว่าแต่อันนั้นน่ะคิดฮอดลูกบ่อยากจากลูกมาก็เลย เสียงแงงอยู่ <laughs> เออ
ทั้งเมื่อยทั้งฟ้าวเนาะ
อืม อืม